สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาใส่บาตร ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งจ้ะพี่น้อง นี่รอใส่บาตรจ้ะ รอใส่บาตรตอนเช้า ตั้งนี่ เพิ่นเริ่มได้ ตา
นี่ตัวเริ่มอยู่ตัว
เดี๋ยวเจ้าคือบ่มาอยู่หัวแถว
ว่าอยู่หัวแถวแมน
อยู่หัวแถว
ได้ได้ออกทีวีบ่น่ะ
ได้ออกทีวีอ่ะ
ได้ออกทีวีบ่
ออกทีวีจ้ะ
เอาเลยเอาเลย เอาเลยครับเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ขอรองเท้าขอรองเท้า
ดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับครับสุขภาพแข็งแรง
ของขวัญปีใหม่น้ำ ของขวัญปีใหม่ ฮอดแต่ฮอดนั่นเรื่องของขวัญปีใหม่ ฮอดแต่ฮอดนั่นเลย นะพอดีจังไหนมันฮอดเจ้าอยู่บ่
เป็นสองสอง
คือว่าทันได้นั่นเขา
เอาใส่
จะคนจะคน
สองสองข้าวหลาม
โอ้ซึ่งหลานเนาะ
ไม่ได้ไปน้ำจะไปขึ้นบ้านใหม่เขาก่อน
เอิ้นมาเหมือนครอบครัวเอิ้นมาเหมือนหอยมันจะคู่กันเด้อ
เอาให้ครูไปเอาอีกครูมาด่ะ
กันอยู่วัดกันน้ำเอา
เริ่ม
ครับผม ครับอะไรอยู่ใน วางแล้วใส่ว่าได้ เอามือใดใส่มือใด เล่าเล่าเล่าข้ามมือนี่นะคือของได้กันนะเดียว
ใส่ขันไว้อีกหน่อยวางใส่ขันไว้
เออเนาะคือ ยาก
เอาใส่เอาใส่ค่ะ
โอ้ยปีใหม่เนาะรับไม่รู้รับรับเลย
ใส่เลยล่ะ
ว่ากันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมากับเพื่อนกับเพื่อน ไงบ่ เอาเอา เจ้าไปรับ รับคนเดียวเดี๋ยวคนมาพอ หมดแล้ว
สาธุก่อน สาธุก่อน
ใครทันดูตา สวัสดีปีใหม่ตั้งใจมามาไทยทันอยู่
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งจ้ะพี่น้อง คนเยอะมาก
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่มีความสุขอะไร
จ้า
โอ้ยทันยันบ่ทันอยู่ข้าวมาอยู่
ใครยังมาแล้วเรื่องลูกมาจะเข้าเรื่องกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็จะไปงานมันปู่ย่าโหลตัว ให้ได้รายงานวัดอยู่วัดหน่วยขวางวัด มีความสุขปีใหม่ครับผม โอ้ถ่ายวิดีโอครับเลย
จ้า
ดีดีดี
ไม่เห็นหมดทุกคน มันไหลจ้ะพี่น้อง ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งปีใหม่ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ มีความสุขทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ ทางนี้ก็รถ
สวัสดีปีใหม่ครับผมมามีความสุขมีความสุข
เอาละจ้ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากช่องเจ้เดือน แยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะพี่น้อง